สร้างเรื่องเล่าภาพที่สมจริงระดับสูงมีความเป็นภาพยนตร์และยึดโยงกับอารมณ์อย่างลึกซึ้งถ่ายทอดฉากการสู้รบอย่างอักหน่วงบนแนวหน้าพระวิหารในชั่วโมงสุดท้ายก่อนการหยุดยิงอันเปราะบางจะมีผลบังคับใช้ฉากหลังคือพื้นที่ชายแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมด้วยป่าดงดิบตึงเครียด ซากโบราณสถานหินโบราณตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผาสูงมองลงไป อังหุบเขาป่าทึบเบื้องล่างสภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและบอบช้ำจากการสู้รบต่อเนื่องหลายวัน พื้นดิน เห็นหลุมเป็นบ่อต้นไม้หักโค่นพืชพันธุ์ถูกเผาไหม้อุปกรณ์ทางทหารถูกทิ้งร้างและควันสีเทา ลอยค้างอยู่ในอากาศชื้นของยาม ค่ำคืน เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนสุดท้ายก่อนที่ข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลในยามรุ่งสางแต่สำหรับทหารแนวหน้าไม่มีใครเชื่ออย่างแท้จริงว่าการสู้รบจะยุติลงคำสั่งขาดความชัดเจนการสื่อสารไม่เสถียรและหน่วยแนวหน้าต้องปฏิบัติอีกการท่ามกลางความสับสนและไม่แน่นอน การหยุดยิงเป็นเพียงถ้อยแถลงทางการเมืองที่ห่างไกลจากความเป็นจริงของสนามรบซึ่ง ยังคงเต็มไปด้วยเสียงปืนใหญ่และการยิงปะทะเป็นระยะขณะที่ทั้งสองฝ่ายพยายามยึดตำแหน่งสุดท้ายก่อนเส้นตายบรรยากาศกดอันและอึดอัด หมอกไหนทึบเคลื่อนตัวผ่านหุบเขาและทางเดินในปราสาทโบราณ เกาะตามกำแพงหินที่แตกร้าวและบันไดที่พังทลายแสงวาบจากปากกระบอกปืนพลุส่องสว่างและแรงระเบิดในระยะไกลส่องให้เห็นเงาแหลมคมชั่วขณะบนลวดลายแกะสลักอายุหลายศตวรรษที่บัดเนี้ยเต็มไปด้วยรอยสะเก็ด ระเบิดฝนโปรยลงมาเบาๆผสมกับเถ้าถ่านและฝุ่นกลายเป็นคนอื่นที่ถ่วงการเคลื่อนไหวและซึมเข้าไปในเครื่องแบบและอุปกรณ์ เน้นอารมณ์ของมนุษย์มากกว่าความหวือหวาทหารแต่ละนายดูอ่อนแรงทั้งร่างกายและจิตใจใบหน้าเปรอะ เปื้อนด้วยคราบดินและเขม่าดวงตาลึกโหลจากการอดนอนมือสั่นเละก็น้อยขณะจับอาวุธการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความระมัดระวังขับเคลื่อนด้วย สัญชาตญาณเอาชีวิตรอด ไม่ใช่ความก้าวอ้าวบางคนกระซิบสั่งการสั้นๆบางคนนั่งนิ่งฟังเสียงป่ารอบตัวอย่างตั้งใจรอเพียงสัญญาณเล็กน้อยของอันตรายใกล้ซากปราสาทพระวิหาร หมวดทหารแนวหน้าตั้งรับอยู่หลังแนวป้องกัน กระสอบทรายและสิ่งกำบังชั่วคราวถูกวางพิงกับกำแพงหออินโบราณสงครามสมัยใหม่ ถูกบีบให้แนบชิดกับประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ปลอกกระสุนเกลื่อนพื้นปะปนกับใบไม้รอบวงและเศษชิ้นส่วนประติมากรรมที่แตกหักกลิ่นดินเปียกดินปืนและควันอบอวลอยู่ในอากาศความเงียบถูกทำลายลงเมื่อการสู้รบหนักเริ่มต้นอีกครั้ง กระสุนปืนครกตกกระแทกเนินเขาใกล้เคียงแรงสั่นสะเทือนส่งผ่านผืนดินแสงวาบจากปืนใหญ่ เอาบนสันเขาไกลโพ้นปรากฏขึ้น ก่อนตามมาด้วยเสียงระเบิดกึกก้องปืนเล็กยาวปะทะกันเป็นช่วงสั้นๆแต่รุนแรงกระสุนแสงอุ้งตัดผ่านหมอกเผยให้เห็นใบหน้าที่ตึงเครียดและเงาร่างของทหารที่หมอบต่ำเคลื่อนย้ายจากที่กำบังหนึ่งไปสู่ อีกที่หนึ่งหมู่ทหารราบเคลื่อนที่อย่างระมัดระวังผ่านพงไม้หนาทึบประสานงานกันท่ามกลางหากระสุนทหารหมอบหลังออนไม้ล้มและกำแพงหินพัง ใช้การยิงคุ้มกันอย่างมีวินัยไม่มีเสียงโห่ร้อง ไม่มีการแสดงความยินดีมีเพียงความ ด่วนและความหวาดกลัว ทุกย่างก้าวถูกคำนวณ ทุกช่วงหยุดคือการฟังและรอคอย ระหว่างการปะทะ เกิดช่วงเวลาแห่งความอึงเครียดเงียบงัน ทหารนายหนึ่งพยายามบรรจุกระสุนด้วยมือที่สั่น อีกนายยกกดผ้าพันแผลเปื้อนเลือดลงบนบาดแผลของ อื้นร่วมรบพร้อมกระซิบปลอบใจที่อาจเป็นเพียงเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจตนเอง เจ้าหน้าที่วิทยุฟังสัญญาณขาดขาดหายหาโฮที่กล่าวถึงกำหนดเวลาหยุดยิง ซึ่งฟังดูเลือนลางและ ไม่แน่นอนท่ามกลางความโกลาหลฝ่ายบังคับบัญชาปฏิบัติการจากอุดบัญชาการที่ซ่อนตัวอยู่ แผนที่เปียกชื้นถูกกางบนโต๊ะทำเครื่องหมาย พื้นที่พิพาทและเป้าหมาย ในนาทีสุดท้าย นายทหารสนทนาดอ้วยเสียงต่ำ เคร่งเครียด ชั่งน้ำหนักระหว่างคำสั่งให้ลดการปะทะกับรายงานการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม การตัดสินใจเกิดขึ้นท่ามกลาง ความรู้ว่าฟ้าสางกำลังใกล้เข้ามา แต่ค่ำคืนนี้ยังคงเรียกร้องชีวิตฝ่ายตรงข้ามไม่ถูกนำเสนอในฐานะศัตรูไร้หน้า ภาพขนาน สั้นๆ เผยให้เห็นทหารที่หลบอยู่ในสนามเพลาะตื้นๆ แบ่งน้ำดื่มกัน จับสิเองของส่วนตัวแนบอก มองนาฬิกานับถอยหลังสู่เวลาหยุดยิง ความอ่อนล้า และความกลัวสะท้อนกันทั้งสองฝั่งแนวระบอบย้ำถึงความเป็นมนุษย์ที่ร่วมกันแบกรับภายใต้เครื่องแบบที่แตกต่าง เมื่อค่ำคืนยืดเยื้อการสู้รบเกิดขึ้น เอ็นละลอกรุนแรงไงก่อนจะเงียบงันอย่างน่าวางใจ เส้นทางลำเลียงเสบียง ถูกโจมตีจนลุกเป็นไฟ เปลวเพลิงไต่ขึ้นณสู่เรือนยอดไม้ ย้อมหมอกให้เป็นสีส้มควันหนา ทึบทำให้สนามรบกลายเป็นเขาวงกตอึดอัด ทิศทางและระยะทางเลยอื่นราง มุมมองภาพให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ร่วมในเหตุการณ์ ภาพระยะใกล้จับดวงตาที่เหลียวมองในความมืดมืออีกระชับปืนแน่น โคนที่หยดจากหมวกเหล็ก ภาพกว้าง เผยขนาดของความเสียหายที่แผ่ขยายไปทั่วภูมิประเทศโบราณไม่มีความสวยงามแบบวีรบุรุษ มีเพียงควันดิบสดและน่าหวั่นใจฟ้า เริ่มสว่างอย่างช้าๆ สีฟ้าเข้ม ของลาตอีจางหายเป็นสีเทา เผยให้เห็นต้นทุนที่แท้จริงของการสู้รบพื้นดินไม่เกรียม ต้นไม้หักพังออกอุปกรณ์ที่ถูกทิ้ง และร่างผู้เสียชีวิตที่คลุมด้วยผ้าใบรอ การเคลื่อนย้าย เสียงปืนเบาบางลงไม่ใช่เพราะสองอันติภาพมาถึง แต่เพราะทั้งสองฝ่าย หมดแรง ในนาทีสุดท้ายก่อนการหยุดยิง มีผลการปะทะสั้นๆ และรุนแรงเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โกลาหลและน่าเศร้า ก่อนที่เสียงทุกอย่างจะค่อยๆ ดับลง วิทยุส่งเสียงยืนยันคำสั่งยออุดยิงถูกประกาศ อาวุธถูกลดระดับลง แต่ยังไม่เก็บไม่มีเสียงดีใจ ความเงียบงันช่างเปราะบางและผิดแปลกหลัก เสียงระเบิดอันยาวนาน เรื่องราวจบลงด้วยภาพกว้างอันเคร่งขรึมของซากปราสาทพระวิหารยามรุ่งสาง หินโบราณอื่นหยัดท่ามกลางบาดแผลสดใหม่ ของสงคราม ควันลอย ขึ้นช้าๆ นกเริ่มกลับคืน สู่ยอดไม้ทหารยังคงประจำตำแหน่งงงส่องกล้องมองแนวตรงข้ามอย่างระแวดระวัง ไม่แน่ใจว่าการหยุดยิงจะยืนยาวเพียงใดบรรยากาศเต็มไปด้วยความสูญเสีย ความคลางแคลง และความเข้าใจเงียบๆว่าแม้เสียงปืนจะเงียบลงแต่ผลพวงสงครามยังคงอยู่ต่อไป